Triton เตรียมออกรถ EV วิ่งได้กว่า 1,100 กิโลเมตร พลิกวงการรถยนต์ไฟฟ้า Triton นี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่มิตซูบิชิ ไทรทันแต่เป็นแบรนด์รถยนต์ที่ชื่อว่า Triton แม่อะไรจะช่างบังเอิญเสียจริงพ่อคุณ รถคันนี้ชื่อว่า Triton model H รถ SUV ขนาดบึกบึนพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังมากถึง 1,500 แรงม้า ได้ยินไม่ผิดนะครับ 1,500 แรงม้าจริงๆ โอ้แม่เจ้า Triton model H เป็นผลผลิตมาจากบริษัท Triton Solar แห่งรัฐนิวเจอร์ซีย์ ถือเป็นโปรเจกต์เร่งด่วน เพราะใช้เวลาในการพัฒนาแบบเร่งสปีดถึง 18 เดือน และในห้วงเวลา 12 เดือนสุดท้าย บริษัทก็ใช้เวลาจับมือกับพันธมิตรระดับโลกวุ่นวายไปหมด เพื่อให้รถ Triton model H คันเนี้ยสุดยอดครับ Triton model H เห็นแล้วถือว่าน่าสนใจ เพราะมันเป็น SUV ขนาดยักษ์ 8 ที่นั่ง พร้อมพื้นที่ห้องสัมภาระ 200 ลูกบาศก์ฟุต มาพร้อมขนาดแบตเตอรี่ขนาดยักษ์ 200 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่พัฒนาในเบื้องต้นโดย Triton Solar ครับ จุดเด่นมาก ๆ คือ รถคันนี้มีระยะทางวิ่งสูงสุดมากกว่า 700 ไมล์ หรือ 1,100 กิโลเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 1,500 แรงม้า รองรับการลากจูงที่น้ำหนัก 6,985 กิโลกรัม สามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2.9 วินาที มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พิเศษสุดลูกค้าที่ซื้อรถไปจะได้รับสิทธิประกันตัวรถนานถึง 10 ปีหรือ 150,000 ไมล์ ลูกค้าสามารถจองแบบ Pre-order ก่อนได้ที่เว็บไซต์ tritonev.co สำหรับลูกค้า 100 ท่านแรก จะได้รับ Edition พิเศษจากบริษัท ชื่อ Edition นี้ว่า Founder Edition ครับ แล้วคุณล่ะ อยากจะได้ Triton คันนี้ไหม หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ